ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีข่าวดีสำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงานซึ่งเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ซึ่งว่างงานจากเหตุโควิด -19 นะครับวันนี้เนี่ยภาครัฐเขาได้ แจ้งในเรื่องของสิทธิประโยชน์ใน กรณีว่างงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้รับสิทธิประโยชน์อะไรแล้วมีขั้นตอนในการขอรับสิทธิประโยชน์อย่างไรนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผู้ประกันตนหรือลูกจ้างที่ไม่ได้ทำงานอันเนื่องมาจากว่านายจ้างหยุดประกอบกิจการนะครับเนื่องจากว่าทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกันการระบาดโรคโควิด -19 และก็ไม่ได้รับค่าจ้างนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยสามารถติดต่อขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยได้นะครับ สำหรับเงื่อนไขเนี่ยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยจะต้องเป็นลูกจ้างหรือพนักงานซึ่งเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบครบ 6 เดือนหรือใน 15 เดือนก่อนการว่างงานโดยจะได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากสาเหตุสุดวิสัยนะครับซึ่งท่านจะได้รับในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวันระยะเวลาไม่เกิน 90 วันนะครับก็คือได้สูงสุดถึง 90 วันเลยในอัตรา50%นะครับ ทีนี้ขั้นตอนเนี่ยมีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกัน 1 ก็คือลูกจ้างสามารถที่จะดาวน์โหลดกรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสปส 2-01/7 นะครับที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วส่งให้นายจ้างพร้อมแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร เขาจะได้โอนเงินเข้าบัญชีสมุดเล่มนั้นนะครับที่เราแนบไปนะครับ 2 นายจ้างหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยรวบรวมแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสปส 2-01/7 จากลูกจ้างให้ครบถ้วนนะครับหลังจากนั้นในขั้นตอนที่ 3 นายจ้างบันทึกข้อมูลในระบบ e-service บนเว็บไซต์ www.sso.go.th พร้อมแนบเอกสารดังนี้ ก็ได้แก่ข้อมูลลูกจ้างตามแบบสปส 2-01/7 หนังสือรับรองการหยุดงานกรณีราชการสั่งปิดหรือกรณีกักตัว นายจ้างที่ใช้ระบบครั้งแรกจะต้องลงทะเบียนเพื่อใช้ระบบก่อนนะครับนี่คือข้อมูลที่จะต้องแนบ ในขั้นตอนที่ 4 นายจ้างนำส่งแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนของลูกจ้างที่บันทึกข้อมูลไว้แล้วแล้วส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่สถานประกอบการตั้งอยู่ทางไปรษณีย์ส่งแบบลงทะเบียนภายใน 3 วันทำการนับแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service ขั้นตอนที่ 5 เมื่อสำนักงานประกันสังคมได้รับข้อมูลจากนายจ้างถูกต้องครบถ้วน จะทำการอนุมัติการจ่ายเงินนะครับ โดยในรอบแรกเงินจะเข้าบัญชีภายใน 5 วันทำการเลย หลังจากที่เอกสารเรียบร้อย ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะโอนเข้าบัญชีทุกสิ้นเดือนจนครบนะครับ ตรงนี้เนี่ยกรณีท่านมีปัญหาข้อสงสัย ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคม หมายเลข 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ท่านใดนะครับที่เป็นผู้ว่างงานอันเนื่องมาจากโควิด -19 จากมาตรการการสั่งให้ปิดของทางราชการนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนอัตรา50%ของค่าจ้างรายวัน ระยะเวลาไม่เกิน 90 วันนะครับ